คณะรัฐมนตรีไฟเขียวแล้วนะครับ ได้มีการประกาศลงทะเบียนแจกเงิน ห้าพัน ผ่านการสมัครมสี่สิบ สำหรับกลุ่มเก็บตก ยี่สิบเก้า จังหวัดนี้จะมีคุณหรือไม่มาดูกันนะครับสำหรับกลุ่มเก็บตกที่จะได้รับการลงทะเบียนมสี่สิบ แล้วได้รับเงิน ห้าพัน นะครับ จะมี สอง กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มแรกคือพี่น้องที่ขับรถแท็กซี่นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง สอง กลุ่มนี้นะครับจะต้องมีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป จะเป็น สอง กลุ่มเก็บตกที่จะสามารถสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เพื่อรับเงิน ห้าพัน บาทได้นะครับ ซึ่งคนที่จะได้รับเงินนี้นะครับ ต้องสมัครประกันสังคมในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดเท่านั้นนะครับ ซึ่งการสมัครประกันสังคมนี้นะครับ หลายคนมักจะเข้าใจผิดว่าแค่สมัครเสร็จก็ถือว่ารอรับสิทธิ์แต่ไม่ใช่นะฮะคุณจะต้องจ่ายเงินด้วยนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินเนี่ยเขาจะมีให้คุณเลือกนะครับว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน หรือ สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งหากว่าคุณจ่ายแล้วนะครับ คุณก็จะมีโอกาสได้รับเงินเยียวยา แต่ถ้าคุณสมัครแต่คุณไม่ได้จ่ายก็ถือว่าเป็นการสมัครไม่สมบูรณ์นะครับ สมมติว่าคุณเนี่ยจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว และได้รับเงินเยียวยาแล้ว คุณจะประสงค์จะส่งต่อหรือไม่รัฐบาลไม่ว่านะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากจะส่งต่อก็ส่งไปได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากส่งก็ไม่ต้องส่งต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะครับที่อยู่ในกลุ่มเก็บตกนี้ ยี่สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศ อย่าลืมไปสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ สามารถสมัครได้ที่เซเว่นนะครับ ธนาคารธกสทุกสาขา Big C Super Center รวมถึงทางเว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ก็สามารถสมัครแล้วก็ชำระเงิน และที่สำคัญเงินจะเข้าผ่านทางพร้อมเพย์เหมือนกับกลุ่มปกติเลย ดังนั้นแล้วอย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์ด้วยนะครับ ด้วยการผูกหมายเลขบัญชีธนาคารคู่กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวสตางค์จะนำคำถามของคุณไปตามหาข่าวจากทางรัฐบาล และจะมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ